ก็ บรรยากาศก็ดีครับช่วงนี้ อากาศก็เย็นๆนะครับ ช่วงกลางคืน นะครับ การไหลก็ดี นะครับ ความเข้มข้นยังสูงอยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำยางยังสูงอยู่ตอนนี้นะครับ สักพักนะครับกรีดต่อเนื่อง ตอนนี้กรีดปกติแล้วก็กรีดต่อเนื่องสักพักหนึ่งก็จะทำให้การไหล ของน้ำยาง เร็วขึ้น การเจือจางเร็วเอ่อมากขึ้นก็ไหลนานขึ้นนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เข้ามาหยอดกรดช่วงเช้าประมาณเก้านาฬิกานะครับ จากเมื่อคืนนี้นะครับ ผลงานนะครับ ช่วงที่ใบยางกำลังเขียวเข้าสู่เขียวเข้มนะครับ ในเดือนมีนาต้นเดือนมีนานะครับ ก็หลายท่านก็เปิดกรีดแล้วล่ะตอนนี้แต่บ่าวโรจน์ยังไม่เคยปิดนะครับ ใน จะวันนี้จะนำ เพื่อนๆไปดูผลงานนะครับว่าในช่วง เนี้ยช่วงเดือนมีนาซึ่งใบยางกำลังเขียวจะเข้าสู่เข้มนะครับ สิ้นเดือนมีนานี้เข้มแน่นอนนะครับ เข้ม เกือบจะไปทางแก่นู่นแหละนะฮะที่สวนบ่าวโรจน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่เขียวเข้มนะครับ แล้วก็ผลผลิตจะเป็นอย่างไรโอ้โหลมแรง ช่วงนี้ลมแรงมากนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่แรงนะครับ แต่อากาศเย็นมากนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่มีลมแต่ว่าอากาศเย็น เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่า ผลผลิตในช่วงนะครับ ต้นเดือนมีนานี้ จะเป็นอย่างไรได้มากได้น้อยยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าบอกก่อนนะครับว่ายางช่วงนี้ยังเข้มอยู่นะ ยังข้นอยู่นะ น้ำยางยังหนืดหนืด นะครับ การไหลก็อาจจะยังไม่นาน แต่คิดว่า เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าในช่วงยางน้ำยางข้นอยู่เนี่ย มันจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนเราไปดูกันครับ ตอนนี้อยู่ในมีดที่สองนะครับ อันนี้คือการไหล มีดที่สองนะครับ อันนี้ถ้วยใหญ่นะครับพันซีซีเออพันห้าร้อยซีซี ยังไม่หยุดไหลเลยนะครับเก้าโมง ก็เดี๋ยววาโรจจะหยอดกรด เดี๋ยวตอนนี้จะพาดูต้นอื่นก่อนนะครับ อันนี้คือผลผลิตในช่วงเดือนมีนานะครับ ในช่วงเดือนมีนา เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ เนี่ยฮะ อันนี้ก็ถ้วยใหญ่เหมือนกันครับ ก็ต้นต้นที่ออกดีก็เกือบเต็มถ้วยนะนะสองถ้วย ต้นที่ออกพอประมาณก็จะได้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ถ้วยพันห้าร้อยซีซีนะครับ ถ้วยนี้เต็มนะครับ มีดที่สอง มีดที่สอง ต้นสมบูรณ์ก็ออกดีอย่างเงี้ย สองมีดเต็มถ้วยใหญ่นะครับ ถ้วยพันห้าร้อยซีซี ก็สำหรับต้นที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ก็ ถือได้ว่าช่วง ใบยางกำลังเขียวจะเข้าเขียวเข้ม เลยเพสลาดไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่ใช่เพสลาดแล้วนะฮะ ก็ได้ผลผลิตในระดับที่น่าพอใจ ทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือได้ว่า อีกประมาณน่าจะสองสัปดาห์นะครับ เขียวเข้มแน่นอนนะครับ เพราะช่วงนี้เลยเพสลาดไปแล้ว ก็เขียวยังไม่แก่มากนะครับ สำหรับสวนบาโรด การให้น้ำ ก็จะมี บางเวลานะครับ ไม่ได้ให้ตลอด คือเดือนหนึ่งอาจจะครั้งหนึ่งหรือสองเดือนครั้งประมาณนี้นะครับ ในช่วงมีนานะครับ เข้าเมษา ถ้าไม่มีฝนเลยเมษาก็ก็จะขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ ที่สวนบาโรดนะครับ ก็ คิดว่าเดือนมีนา หลายท่านก็คงเริ่มเปิดนะครับ เริ่มเปิดหน้ายาง แต่บางท่านก็จะไปเปิด ก็ไม่ทราบหลายท่านก็ปิดนานเหลือเกินนะครับ ปิด หกเจ็ด เดือน ไม่ทราบว่า <laughs> จะไปกรีดช่วงไหนนะครับ บางคนปิดตั้งแต่ ธันวา ไปเปิด หลังฝนนะครับ ก็คือตุลาอย่างเงี้ย ก็มันมีเวลากรีดแค่นิดเดียวเองนะ ตุลาพฤศจิกาธันวาแค่สองเดือนสามเดือน นะฮะ เพราะว่าคุณปิดธันวา ก็ก็ไม่ทราบว่า เอ่อกรีด กรีดทำไมนะครับ แค่สามเดือน เอ่อคือถ้าเป็นอาชีพสวนยางจริงๆ ก็คงจะไม่ได้ปิดนานขนาดนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเอ่อหลายท่านก็ปิดนานเหลือเกิน บางทีก็ห้าหกเดือน โอ้โหนะครับ ยางมันพักฟื้นได้ เดือนเดียวก็สบายแล้วครับ ขอให้ยางสมบูรณ์นะ ยางสมบูรณ์ แค่เดือนเดียวก็สามารถที่จะ ทำกระบวนการการ ดูแลต้นยางดูแลตัวเอง แล้วก็ใบก็สามารถสังเคราะห์แสงได้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ ถ้ายางสมบูรณ์ดีนะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องปิดนานขนาดนั้นก็ได้นะครับผมสำหรับบาโลนั้นไม่ได้ปิดเลยนะครับ ไม่ได้ปิดเลย ก็สามารถกรีดต่อเนื่องได้ตลอดนะครับ ตอนนี้ผลผลิต สำหรับต้นที่ยัง ไม่ กลับคืนสู่ภาวะปกติก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็คือสองมีดยังไม่เต็มถ้วยนะครับ สำหรับถ้วยเล็กนะครับถ้วยพันซีซี ก็ประมาณนี้นะครับในช่วงเดือนนี้ เดือนมีนาคมนะครับ ก็ ใบยางยังไม่แก่เต็มที่นะครับแต่ว่าเลยเพสลาดไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ประมาณสองสัปดาห์นี้น่าจะ น่าจะแก่แล้วนะน่าจะแก่แล้ว ฉะนั้นผลผลิตในช่วงนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับยัง ยังไม่สู่สภาพปกติ แต่เดือนเมษายนนี้ก็ น่าจะ มีฝนมาด้วย หรือถ้าไม่มีฝนบ่าวโรจน์ก็จะขึ้นน้ำทุกๆปีนะครับ เพราะว่ามีนาเมษาก็จะ ถ้าถ้าช่วง บางปีมันแล้งก็จะจะประมาณเดือนเมนาเมษาเข้าสู่พฤษภานี่นะฮะ สองเดือนนี้บ่าวโรจน์ก็จะพิจารณาว่าถ้าไม่มีฝนก็จะ ลดน้ำขึ้นน้ำให้เขานะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องผลผลิตเท่าไหร่นักนะครับ พามาชมครับเรื่องของผลผลิตในช่วงเดือนมีนานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ อันนี้ถ้วยใหญ่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี ได้ครึ่งถ้วยสองมีดนะครับ